โอกาสในการแพร่เชื้อกันได้ตลอดจน เรื่องของภาชนะต่างๆที่คิดว่า ที่คิดว่าเป็นแหล่งกระจายเชื้อตลอดจน เรื่องของงานเลี้ยงต่างๆนะครับซึ่งต้องมีการเฝ้าระวังซึ่งต้องเรื่องว่าจังหวัดปราจีนบุรีของเราได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับ ล่าสุดโดยท่านผู้ว่าเป็นประธานแล้วก็มีกรรมการ ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยมีการประชุมร่วมกันเพื่อหาเนี่ยคง มีกิจกรรมที่ต้องปลอดภัยห่างไกลโควิดนะครับกิจกรรมที่สามารถดำเนินการได้ก็จะมีสรงน้ำพระกิจกรรมทางศาสนา นะครับกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ แต่ถ้าหากมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่าสามร้อยคนเนี่ยต้องขออนุญาตต่อศูนย์บริการควบคุมโรคอำเภอซึ่ง มีนายอำเภอ